แอปไทเดลี่นะครับยังถอนเงินได้อยู่หรือเปล่า วิธีการถอนทำยังไงไปดูกันนะครับ แอปไทเดลี่นะครับเวลาที่เราดูข่าวดูวิดีโอในแอปพลิเคชันนะครับเราจะได้เก็บสะสมเหรียญเพื่อแลกเป็นเงินได้ด้วยนะครับเวลาว่างนะครับผมก็จะมาอ่านข่าวแล้วก็ดูคลิปวิดีโอในแอปพลิเคชันนะครับสะสมเหรียญไปเรื่อยๆพอครบจำนวนนะครับผมก็สามารถที่จะแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นั่นเองครับสำหรับตอนนี้นะครับเราจะต้องสะสมเหรียญนะครับให้ครบ 200,000 เหรียญแล้วก็สามารถแลกเป็นเงินได้ทั้งหมด 200 บาทนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยผมจะมาเก็บเหรียญประมาณวันละ 1,000 เหรียญเนาะแต่ถ้าใครอยากได้เหรียญเยอะๆเนี่ยเขาแนะนำให้ไปเชิญเพื่อนนะแต่ผมไม่ค่อยได้ไปเชิญนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เขาลงไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันยังแลกได้อยู่ไหมแล้วก็ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่เดี๋ยวไปกดแลกให้ดูครับ ของผมนะครับทำการสะสมเหรียญนะครับจนครบ 200,000 เหรียญแล้วนะครับวิธีการแลกผมก็จะมาแตะที่ปุ่มคำว่าแลกเงินนะครับแตะที่ปุ่มตรงนี้กันได้เลยครับ 200,000 เหรียญนะครับจะแลกได้ทั้งหมด 200 บาทนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะแลกเข้าไปที่ True Money Wallet กันนะด้านล่างนะครับจะมีปุ่มคำว่าถอนเงินนะให้เพื่อนๆเนี่ยแตะที่คำว่าถอนเงินกันได้เลยครับ เสร็จแล้วก็แตะที่คำว่ายืนยันการแลกรับนะครับแตะตรงนี้อีกทีนะ ต่อจากนั้นเราก็มาแตะตรง checkbox ตรงนี้นะครับแตะตรงนี้นะเสร็จแล้วก็ทำตามที่เขาบอกนะครับเขาบอกให้เลือกตรงช่องที่มีบันไดนะเพื่อนๆก็ไปแตะตรงรูปที่มันมีบันไดนะครับแตะให้ครบนะครับผมของคนอื่นอาจจะมีให้เลือกทางม้าลายหรือว่าเป็นพวกไฟจราจรก็ทำตามคำบอกนะครับเสร็จแล้วก็กดยืนยันด้านล่างได้เลยครับโอเคถ้าขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่าเราเนี่ยทำการแลกสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนๆรอนะครับเงินจะไม่ได้เข้าทันทีนะมันจะขึ้นสถานะแบบนี้นะครับรอการตรวจสอบนะครับก็ให้เพื่อนๆรอสักนิดนะครับผมแลกเงินไปประมาณวันที่ 8 นะครับเพื่อนๆ ผ่านไป 4 วันนะครับเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับก็จะมีแจ้งเตือนมาจาก True Money Wallet นะครับเพื่อนๆมันจะขึ้นว่ามีเงินเข้ามาจาก Player Max นะครับน่าจะเป็นของเครือข่ายของ Thai Daily นะครับก็ประมาณ 4 วันนะครับเงินก็จะเข้าบัญชีนะครับอาจจะรอนานนิดนึงนะครับเพื่อนๆแต่ก็ถือว่ายังเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ยังจ่ายเงินอยู่นั่นเองครับผมเป็นแอปพลิเคชันนะครับใช้ในการอ่านข่าวดูคลิปวิดีโอนะครับเพื่อรับเงินนะครับเพื่อรับเหรียญเอาไปแลกเงินนั่นเองนะครับใครอยากมีรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับเพื่อนๆ